แล้วปุ๊บเนี่ยแต่ที่รอฟังสภาพว่าสิมีหยังบ่อันบ่มีหยัง ฝ่ายค้านถึงเบิดอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยขบวนการอื่นต่อไปจากนี้จากนี้เว้าเนี่ยผมว่า
ถึงบอกต้องได้
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมบอกว่าที่ว่า ขอให้พี่น้องฝ่ายค้านทุกคนเนี่ย หามวลชนให้ได้มากที่สุด บักบริษัทเป็นไปเว้าอยู่ไสมันก็เว้าคือเก่านี่แหละว่าเอาคนในชุมชนเป็นกรรมการ
จูงใจ
คนหนึ่งมาตั้งว่าสามหมื่นเขาว่าจังซี่
สามหมื่นเขาว่าเขาว่าปลูกต้นไม้เขาสิได้เดือนละสามหมื่นที่บ้านเว้าเออจะมึงถาวคักเนาะ
เออ โจหก กันอาจารย์เอกถูกจับ กันเขาบ่ถอนฟ้อง ทุกอย่าง รับรองว่าผมบ่หนีบ่หลบบ่ไปไส ผมสิสู้อยู่นี่ตลอดไป จนกว่ามันสิยุติ
รักษาสุขภาพดี
อ่า
จากได้หมู่เฮาก็คงสิ ต่อสู้แต่ว่าก็ต้องอาศัยแรงและก็กำลังใจจากหมู่เฮานำแต่เฮาได้ แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดจังใดเฮาสิให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาสิที่บ่มีความรู้ บ่มีไอ้ มองเห็นภาพข้างหน้า
ขั้นตอนเรื่องทั้งหมดเดี๋ยวนี้ทางกลุ่มฝ่ายค้านได้ทำเรื่องส่งศาลปกครอง
อยากให้มีกลุ่ม
ร้องขอไปที่ศาลอุทธรณ์ ศาลปกครอง เพื่อให้พิจารณาว่าโครงการนี้จะทำไงต่อ และทางศาลปกครองก็ได้ตอบรับ
เรื่องมันเปลี่ยนแปลงไป
หนังสือฉบับนั้นได้ได้รับลงบันทึกแล้ว เพียงแต่ว่ายังยังไม่ได้สอบ
แผนของแป๊บนึงเอ่อ
เริ่มทำการสอบแล้ว
เนาะ เนี่ย
หากมีผลประการใดทางศาลปกครองก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ การมารวมตัวกันที่นี่เพื่อศึกษา แนวทางในการบริหารจัดการขั้นต่อไปแล้วก็มาแจ้ง
อาจารย์สำราญว่า
เรื่องของที่ทางเทศบาลได้ฟ้อง
เป็นหัวหน้าในกลุ่ม
อาจารย์เอก
ลงได้บ่
ซึ่ง มันก็มีผลดีต่อทางกลุ่ม
ผมว่าบ่ครับ
เพราะ ประมาท
เดี๋ยวนี้เขาเอาสมมุติสมมุติ
เขาบอกว่าทางเทศบาลเป็นคนจ่ายเงิน แต่ทีนี้มันเรื่องมันไม่ใช่ เราก็เลยมาทบทวนว่าคำฟ้องเนี่ยมันถูกต้องไหมแล้วมันมันไม่ถูกต้องแล้วแล้วจะมาถามชาวบ้านด้วยว่า เราจะให้
เดี๋ยวเอาบ้าน
อาจารย์เอกฟ้องต่อไหม ฟ้องกลับไหม ถ้าฟ้องกลับเนี่ยเราก็ต้องสงสารพวกผู้นำชุมชน เพราะว่า มันจะต้องรูดไปหมด เพราะการจ่ายเงินคลิปการจ่ายเงินจ่ายเราทั้งหมดอ่ะมันเป็นคลิปของผู้นำ เงินคุณจะเอามาจากไหน อันนี้ไม่ได้สำคัญ แต่คลิปที่เราเอาส่งศาลปกครอง ส่งทางส่วนราชการเนี่ยเป็นคลิปที่เขาพูดว่าเขาเป็นคนรับจ่ายเอง และโดยเฉพาะวันนี้เราได้มา ศึกษากับ บุคคลกลุ่มสองร้อยเจ็ดคนที่ไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก ขอถอนชื่อออกจาก การยกมือรับรอง ทำประชาคมแปดร้อยยี่สิบสองคนนะครับ
เขาติดตั้งตั้ง
เป็นเป็นพยานให้กับอาจารย์เอก
จังใดนี่
ขึ้นศาลนะครับ
มีพี่น้องเนาะ มือนั้นโทษ ผมขอขอบอกว่ามี
เข้า
เกิดขึ้นได้เลยเพราะเป็นอย่างพ่อแม่เดียวกันเห็นต่างกันด่ากันอ๋อ
อ๋อคือ เดี๋ยวนี้มีการคัดค้านเกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะ เพราะว่าผมก็เป็นอดีตผู้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่บ้านเก่า เพราะว่า เราเกรงเกรงสิ่ง สภาวะสิ่งแวดล้อมในอนาคตข้างหน้า เขาทั้งคนที่จะมาสร้างเขาก็ว่าสร้างด้วยเทคโนโลยี เราไม่มั่นใจนะครับ เรากลัวเป็นห่วงผลผลกระทบของ ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นถึงว่ารุ่นเรานี่หมด อายุไปแล้วก็จะรุ่นลูกรุ่นหลานเขาจะอยู่ยังไง เพราะว่าเราเป็นคนอีสานมาอยู่ภาคเหนือก็จะอยู่จนวันสุดท้ายจนวันตาย จนลูกจนหลาน เราก็ขอคัดค้านให้ถึงที่สุด
หลวงรัฐบาลกับบ่จ้างมุข่อยมุข่อยสู้ ข่อยขอถามว่าทุกคนที่มานี่ คัดค้านคือข่อยบ่ยกมือกันน่ะ คัดค้านคือข่อยบ่ เออ เพราะนั่นข่อยสิไปสู้กับเขาเจ้าเฮ็ดหยังข่อยวะ ข่อยฮู้แล้วว่าหนึ่ง เออ
เอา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 
เนาะ
เอาเอาจัง
อีกอะ ในฐานะอาจารย์เอกก็เป็นหลานเนาะ เจียวหมวดท่องใบไอ้ข่อยเมื่อล่ะ เออดา ดาสมือเดี๋ยวนี้ไอ้ข่อยก็มาเขาน้ำเฮาเลยเด้อ่านเลยเด้